นั่งดีๆเอาหัวมาวางเอาแขนมาวาง วางดีๆแขนวางตรงๆค่ะ พอดี ให้มันตรงๆนิดนึงได้ไหมคะ คนไข้ยิ่งเยอะอยู่นะคะเสียเวลา
โอ้ยปานใดสิเอิ้นน้อเจ็บก็เจ็บ
โอ้ย อันนั้นยายศรีข้อยสิไปบอกนางพยาบาลให้ เป็นตาไหวบ่คือหน้าซีดแรงแท้ ให้เพิ่นลัดคิวให้
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกย้านเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิบ่รักษาเราอดเอา
ยายศรีคือได้ยินข่าวว่าลูกสาว จบ ม.6 คือบ่ให้มาสมัครเรียนนางพยาบาลชุมชน
โอ้ย ฉันบ่มีทุนให้มันเรียนต่อดอก จบม.6 ปีนี้ฉันสิให้มันออกมารับจ้างดำนากับฉัน ฉันก็มีกันอยู่สองคนแม่ลูกยายสอนก็รู้ตั่ว ว่าฉันหาเช้ากินค่ำ
โรงพยาบาลเพิ่นให้มีทุนเรียนฟรีแหม แล้วมาเป็นนางพยาบาลในชุมชน โรงบาลเรานี่แหม ฉันว่าดีดีเดะ หาบ่ได้อีกแล้ว เป็นนางพยาบาลเรียนฟรีนี่แหม
คิวต่อไปยายสีอยู่ไหมถ้าอยู่ก็รีบๆหน่อยนะ คนไข้ยิ่งเยอะๆอยู่เสียเวลาคนอื่นเขา คนไข้ก็เยอะพยาบาลก็น้อย
สวัสดีจ้า ฉันชื่อศรีจ้า
วันนี้เป็นอะไรมาอ๋ออย่าพูดภาษาลาวนะพูดภาษากลางฉันไม่ใช่คนที่นี่ฉันเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพตกลงเป็นอะไรมา
แม่จ๋าแม่ไปหาหมอมาแล้วติหมอว่าจั่งใด แม่จ๋าหนูเรียนจบม.6 แล้วเด้นี่ใบประกาศหนู
กลับมาแล้วลูก พอดีหมอเพิ่นให้กินยาแล้วก็นอนพักหลายๆ มื้อนี้แม่คือจั่งสิไปรับจ้างดำนาบ่ได้ดอก
แม่จ๋าหนูอยากเรียนต่อแต่ว่าหนูก็รู้อยู่ว่าเราบ่มีเงิน
หนูอยากเรียนพยาบาลบ่ล่ะลูก โรงพยาบาลอุบลรัตน์ของข้อยนี่เพิ่นมีทุนให้เรียนฟรีจนจบ แต่ว่าเพิ่นก็มีการคัดเลือกอีกเที่ยหนึ่งแหม
แม่จ๋าหนูอยากเรียนหนูอยากเรียน หนูจะได้มาหนูอยากเป็นพยาบาลหนูจะได้มาดูแลแม่ดูแลทุกคนในหมู่บ้านของเรา หนูฮักหม้องนี้หนูสิบ่ไปไสแน่นอน หนูฮักทุกคนในหมู่บ้านเรา
เอายายสี มาเฮ็ดอีหยังคือมานั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่นี่แท้
ยายสอนมามามานั่ง มื้อนี้ข้อยบ่ได้มาหาหมอดอกข้อยสำบายดี มื้อนี้ข้อยมาเบิ่งความสุขของข้อย
ความสุขอีหยัง
ขอบคุณเด้ความสุขของข้อย
อืม
คิวต่อไปจ้าเชิญคุณยายสอนจ้า
นั่นเด้อั่นความสุขนั่น ของเจ้าเอิ้นข้อยแล้วน่ารักก็น่ารักเว้าก็ม่วน ข้อยไปหาความสุขของข้อยก่อนเด้อ
จ้าไปไปซะ
แม่เชิญมานั่งทางด้านนี้เด้อจ้า วัดความดันให้เด้อจ้าสวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
เป็นหยังมาน้อจ้า